สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2568 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุน คนลัคนาราศีเมถุนนี้ ตัวตนของเขาคือดาวพุธค่ะ ดาวพุธเนี่ยเขาโคจรเร็วนะคะ เป็นช่วงที่โคจรเร็วเขาโคจรแบบเสริฐตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ดาวพุธของเขาเนี่ย ในเดือนนี้จะมีการย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 5 กุมภา ก่อนหน้านี้เขาอยู่ในราศีมังกรในเรือนมรณะ ตั้งแต่วันที่ 20 มกราพอวันที่ 5 กุมภาย้ายเข้าสู่ เรือน สุภะแล้วนะคะก็ถือว่าดีขึ้นเจอดาวคู่สมพลนะคะทำอะไรก็อาจจะราบรื่นขึ้นทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องการงานได้อย่างดีหรือรอคอยความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ดีด้วยนะคะและเขาก็ช่วยเหลือเราให้คำแนะนำเราที่ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนี้ แต่ตัวตนของเราเนี่ยเจอดาวอังคารที่โคจรภาคองศาเข้ามาทับเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาความติดขัดอะไรเนี่ยนะคะบางทีอาจจะมีมาให้เราแก้ไขก่อนพอแก้ไขเสร็จเราก็จะได้ลาภผลที่ดีได้นะคะ พอวันที่ 5 ผ่านไปวันที่ 13 กุมภาดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมอาทิตย์เข้ามาร่วมกับดาวพุธร่วมกับดาวเสาร์ เป็นดาวคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ปัญญากับดาวพุธอยู่ในเรือน สุภะเห็นไหมคะ เด่นในเรือนสุภะเด่นในเรือนทางไกลเด่นในทาง ความสำเร็จ เด่นในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องต่างถิ่น ต่างแดนเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานที่เกี่ยวพันกับทางไกล นะคะหรือ เป็นงาน ที่สัมพันธ์กับออนไลน์อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมีความก้าวหน้าได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนเรื่องการเงินการทองนี้ค่อนข้างที่จะดีนะคะในช่วงนี้ แล้วก็จะเห็นได้ว่าดาวศุกร์ก็ได้มาตรฐานเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนกัมมะด้วยงานก็เด่นด้วยนะคะเด่นผู้ช่วยเหลือด้วยเด่นในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลเด่นในเรื่องการงานของคุณนะคะก็จะงานที่ค่อนข้างที่จะปังเลย งานที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ เข้มแข็งแต่ว่านะคะมันต้องเป็นงานที่สัมพันธ์กับทางไกล งานที่อยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นงานที่ช่วยเหลือคน เป็นงานที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นงานที่เกี่ยวพันกับ ที่เราไม่ได้เปิดเผยนะคะก็ได้นะคะเพราะจะเห็นได้ว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเข้ามาร่วม กับดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ แล้วดาวเจ้าเรือนสุภะไม่ใช่ดาวเจ้าเรือนการงานแล้วมาร่วมกันในเรือนกัมมะ สุภะกับวินาศนะคะ แล้วมาอยู่ในเรือนกัมมะมันสัมพันธ์กับทางไกลสัมพันธ์กับออนไลน์อย่างเงี้ย งานก็จะเด่นแบบนั้นนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีการแลกเรือนกันระหว่างกัมมะกับวินาศด้วยงานทางไกลอะค่ะเด่นดีเลย นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ทีนี้ ถ้าเรื่องการเงินการทองเนี่ยก็มองเห็นว่าการเงินก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ยังถือว่าขับเคลื่อน ไปได้ดีไปได้สวยอยู่สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้ว่าโฟกัสมากมายอาจจะเป็นความรักที่แบบผู้ใหญ่เป็นความรักที่ดูแลประคับประคองกันไปเนี่ยนะคะ ก็ความสัมพันธ์ก็จะแบบเรื่อยๆนะคะแบบเรื่อยๆแล้วก็ถ้าคนที่ยังอยู่ในวัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยความรักก็อาจจะพบเจอในที่ทำงานอย่างเงี้ย นะคะความรักจะถามว่าเด่นไหมก็เป็นช่วงที่เราก็ลุ่มหลงความรักลุ่มหลง คู่ลุ่มหลงเพศตรงข้ามได้ง่ายเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะพบรักเนื่องด้วยการทำงานอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ดูกันไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราอาจจะมีความรู้สึก ดีมากนะคะเกี่ยวพันกับความรักความสัมพันธ์แต่ว่า มองเห็นว่ายังไงก็ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาก็จะดีมากกว่านะคะอย่ารีบร้อน แล้วยังมองเห็นอีกว่าคนลัคนาราศีเมถุนเป็นช่วงที่เราอาจจะไหว้พระขอพรหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน จะค่อนข้างเด่นค่อนข้างดีนะคะแล้วท่านก็จะได้ช่วยเหลือเราอำนวยอวยพรเราให้เราประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านโดยเฉพาะเรื่องการงานของเรานะคะ คนลัคนาราศีเมถุนใครที่ละเลยไม่ได้ไหว้พระไหว้เจ้าในบ้าน ก็ไหว้ซะนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาได้ดีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำทำนายนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นแนวทาง อย่างไรก็ตาม คุณก็จะ เหมือนว่า ทำอะไรเนี่ยนะคะบางทีคุณก็อาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าโกรธง่าย หรือใจร้อนง่ายๆก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ให้มากหน่อยนะคะเพราะว่าดาวอังคารเข้ามากลุ่มลักษณ์เนี่ยบางทีก็ทำให้เราใจร้อนได้เร็ว และเราก็หงุดหงิดง่ายด้วยนะคะมันก็จะทำให้ สติสตังในการแก้ไขปัญหาหรือคิดอะไรเนี่ย มันก็จะสะดุดได้นะคะแต่โดยรวมแล้วตัวตนของเราค่อนข้างที่จะดีแล้ว ทำอะไรก็จะมีโอกาสสำเร็จแล้วก็อย่าให้อารมณ์เป็นเครื่องปิดกั้นความสำเร็จเรานะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็หวังให้ทุกๆท่านเนี่ยนะคะอย่าละเลยในการสร้างกุศลนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ